แพร่ง่ายบ่
แพร่ง่ายครับ ปีปีละลูกก็มีครับ มันลางโตเพราะว่าคันเรามีควายผู้มันก็มันก็ออกเร็ว แต่ว่าเราเลี้ยงไปเดี๋ยวมันก็ขึ้นให้เราเองดอกครับ เขาบ่มีควายส่ง ว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นให้เราครับ อดเอาบ่โดนดอก มันก็เลี้ยงง่าย มันก็แพร่ให้เรา เราก็ มันแพร่มันหลายเราก็ขาย
สวัสดีครับพี่น้องครับนมีอินเตอร์ฟาร์มมาแล้วครับต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอินเตอร์ฟาร์มทีวีนะครับ สำหรับ อี พี นี้นะมีพาพี่น้องมาที่ชัยอุทุมพรฟาร์มนะครับผมบ้านหนองหญ้ารังกาครับตำบลพังงู อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับ พาพี่น้องมาเบิง ฟาร์มควายอีกฟาร์มหนึ่ง นะฮะ อ่าเรื่องเล่าสิเป็นจังได นะครับสำหรับพี่น้องที่สนจิตสนใจ ในการเลี้ยงวัวเลี้ยงควาย นะฮะ สืบสานเรื่องเล่าของเส้นทางเก่าตะพอตะแม่เฮา นะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเว้าจา สอบถามกับ เจ้าของฟาร์มเพิ่น นะครับผมว่ามีวิธีการบริหารจัดการแบบใดเพื่อสิได้เป็นแนวทางในการเลี้ยงควายนะครับสำหรับพี่น้องที่สนใจนะครับผม พี่น้องครับตอนนี้เราอยู่กับเจ้าของฟาร์มนะครับไอ้บอมครับสวัสดีครับ
นี่ครับ
อันนี้ เขาเฮ็ดมาจากปีแล้วเลี้ยงควายเนี่ยเอา
สองปีครับ
สองปีแล้ว
ครับ
ไอ้ที่แรกคิดจังได
จักมันก็บ่มีแนวเฮ็ดนี่นะครับ
ว่า <laughs> ไปเบิ่งมาแต่ไสยังคิดว่าสิมาเลี้ยงควายจังซี่นี่
ก็มีคนว่าคือบ่หาควายหาหยังมาเลี้ยงแหน่
ปกติแล้วเขาเฮ็ดเป็นช้างเขา
ครับ รับซื้อข้าวอย่างเดียวครับ
เราบัดนี้ก็เลยเบิ่งพี่น้องครับทางพุ่นสิเป็นช้างเขานะครับผม แล้วก็ถัดมาก็สิเฮ็ดเป็นคอกควาย เลี้ยงมาสองปี
ครับ
เขาเอาเขามาที่แรกจากแม่ครับ
สี่ห้าแม่นี่นะครับ
อยู่นี่มันแพร่อยู่นี่หมดตินี่
ซุมน้อยน้อยนี่ก็ออกคือนี่ครับ
ทางนี้ก็มีนะครับพี่น้องครับอันมันออกอยู่นี่ทั้งหมดค่ำๆนี่มีจักตัวครับในฟาร์มเฮา
ทั้งรวมทั้งหมดนี่สิบเก้าตัว
มี อยู่ในบ้านก็มีอีก
แม่นครับ
บัดนี้เฮาบริหารจัดการจังไดเฮาให้เพิ่นอยู่เพิ่นกินแนวใดให้กินแต่เฟียงอยู่คอกเลยบ่คือจังได
บ่ครับ ยามมื้อเช้าก็เอาหญ้า ให้กินปล่อยเล็มหญ้าแหน่เข้าคอก สามสี่โมงเช้าก็เอาเข้าคอกมากินเฟียง บ่ายสามก็ ปล่อยไปนำทุ่งนำท่าพู้นล่ะครับ ให้มันไปกินหญ้า
ให้ได้รีแลกซ์ไปลงน้ำบางสิ
ครับลงน้ำ ก็ขุดสระไว้หลัง ทางหลังนั่นสามหน่วย ไปถ่ายมันลง
สองปีคำๆเฮาเฮ็ดมาปัญหาที่เจอกับการเลี้ยงควายนี่เอา
มันก็ราคาควายมันก็ลงเนาะครับคุมื้อนี้จักสิเฮ็ดจั่งใดขายก็บ่ได้
เนี่ยจังซั่นแล้ว คิดว่ามันลงย้อนหยังเอาตามที่คิดว่านี่เอาเป็นย้อนต่างประเทศเขาเจ้าเข้ามาบ่คือจังได
แม่นครับ เขาก็เข้ามาเขาก็กดราคาเรา
อืม
เพราะว่าควายงามมันก็อยู่ราคาส่ำเก่าเขาคือเก่าล่ะครับ
ของเฮานี่เว้าง่ายๆว่าเป็นพันธุ์ควายเนื้อหรือควายงามตามที่เฮาคิดว่า
ก็ ก็เนื้อก็มีอยู่ครับ งามก็มีให้เบิ่งคือกันล่ะครับ
อืมสองปีนี่ปัญหาที่พ่อก็มีตั้งแต่ว่าราคามันลงว่าจังซี่
แม่นครับ
เฮาได้เฮาได้ขายแหน่บ่ไอ้บอม
ยัง ขายอยู่ครับ ขายไปแหน่ ตัวใดเพิ่นให้ราคาดีก็ขาย
ก็มีนายฮ้อยมาวนอยู่วันเถาะ
แม่นครับ เขาเจ้าก็มาถาม บางอาทิตย์หนึ่งก็มีคนมาถามอยู่ครับ
เป็นจังไดราคาได้กันบ่
บ่ครับ
โอ้ยเป็นตาอ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ยเอาเดี๋ยวอันดับแรกเฮามาเบิ่งระบบคอกก่อนคอกนี้เฮาเฮ็ดแบบเปิดหน่อยบ่เนาะ
ครับ
แบบเปิดนะครับพี่น้องครับบ่ได้กางมุ้งกางหยังนี่มันมียุงบ่ครับ
มันก็มีครับ แต่ว่าเราอาศัยว่าเราดังไฟ แล้วก็ไฟไล่แมงนี่ล่ะครับ
โอ้เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งเบิ่งนี่เนี่ยครับแดงๆเนี่ยสิเป็นไฟไหลแมงเพิ่นแต่ว่าช่วงนี้หน้าฝนพายุนะครับ มันก็สิห่วยอยากยื่นนี่เนาะ
ครับ มัน มันเอาออกบ่ทันแหล้วครับ
บัดนี้อันเรื่องขี้เรื่องมูลเพิ่นเนาะบริหารจังไดบัดนี้เอ้า
ฮอดยามนั้นเราก็ตักออกมาตากขายแหล้วครับ
เนี่ยแม่นบ่ได้ขายตัวก็ได้ขายขี้มันอยู่ตัวเนี่ย
แม่นครับ เพราะว่าขายให้ไทบ้านก็สามสอบร้อย สี่สอบร้อยแหน่
ก็ได้อยู่
ครับ มันก็พอได้
บัดนี้เฟียงเฮาไปเอามาแต่ไสครับคือยัง
ก็
สิพออยู่พอกินเพิ่น
ยามเขานั่นก็มันก็มีคนอยู่ไทบ้านบอกไปเอาไปอัดเอาจั่งซี้ล่ะครับ เขาเจ้าก็ขายให้ถุงละสองร้อยสามร้อย พอได้ให้ลูกให้หลานเพิ่นซื้อขนม
อืมการพัฒนาสายพันธุ์บัดนี้เฮาเฮ็ดจังไดเฮาไป
ซุมนี้ก็เราก็มีมันมีหมอประจำอยู่ครับ หมอผสมเทียมให้
เฮาไปซื้อสั่งซื้อนำหมอเลยบ่คือจังได
ครับ สั่งนำหมอมา ให้เขามาผสมให้
โอ้ แม่นี่เป็นจังไดเนี่ยไปจังไดมาจังไดแม่นี่เอา
แม่นี่ก็ซื้อมาแต่โดนแล้วครับ ซื้อมาแต่ทีแรกพู้นล่ะ
ไป
มันก็ออกลูก อันนี้ อันนี้เป็นสายเพชรอุดร
โอ้ตัวนี้เพิ่นเป็นสายเพชรอุดร
ในท้องก็เป็น เป็นหลานของ ผู้พญา
โอ้ในท้องก็มีอีก
แม่นครับ นี่เลยสี่ห้าเดือนนะครับ
โอ้เบิ่งพี่น้องท้องไข่อ่องลอง ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้สิได้ไปเบิ่งอีกแล้วตัวนี้ เป็นผู้พญาวะติ
ครับเป็นลูกชายของผู้พญาเซิงผสมมันไว้ครับ
ลูกก้อนหน้านี้มีบ่ครับ
มีครับมันไปทางใดเหรอผู้ครับมันไปหากินหญ้าทางใดเหรอผู้
เพิ่นเป็นลูกผู้ใด
เป็นลูก
ลูกก้อนหน้านี้
ลูกหางทองครับ
เอาแสดงว่ามาอยู่น้ำเฮานี่ให้สองแม่สองลูกนี่
ครับ
โอ้เดี๋ยวพาพี่น้องย่างเบิ่ง หุ่นห้างเพิ่น สายเพชรอุดรวะติ เพิ่นสูงเท่าไหร่ละไอ้เนี่ย
ร้อย สามสิบหกสามสิบเจ็ดนี่แหละครับ
คันแม่นพันควายงามก็ถือว่าต่ำอยู่ได้แม่นบ่
แม่นครับ เฮาก็มาพัฒนาเอา
อืมแต่ว่าอ่างเพิ่นก็ โอเคนะครับพี่น้องครับถือว่าเป็นสายดี บัดนี้แม่นี่เลยครับคือได้ลูกดอนบัดนี้เอา
อันนี้ เอามาแต่ มาแต่อุทัยครับ
หืม
เอามาแต่อุทัย
เป็นสายอุทัยแท้เลยบ่
ครับ
โอ้แม่นี่วันเถอะ
ก็ผส แต่ว่าเขาผสมมาแต่นำเขาครับตัวนี้ ตัวตัวใหญ่มันขายเหรอครับ
ลูกลูกดอนนี่เพิ่นผสมมาวันเถอะเนี่ย
แม่นครับ แต่ว่าตัวใหญ่มันน่ะขายแล้ว
ตัวนี้เป็นสายอุทัยนะครับพี่น้องครับ
ว่าดังมันเขาเฮ็ดมันตกรถ
เออ
ดังมันเลยอยากสีกแน่
โอ้อยากวิ่งวิ่งจักหน่อยเนาะ
ครับ
ได้มาที่แรกเท่าใดเอาแม่นี่เอา
สี่สิบเอ็ดครับ
ในช่วงที่มันบูมบูมเลยแม่นบ่
แม่นครับ
โอ้ยเบิ่งพี่น้องเอ้ย แต่ว่าตอนนี้ราคาเพิ่นก็ลงคักแล้ว
แม่นครับ
เบิ่งครับพี่น้องครับก็สิเจือนๆในจักหน่อย แม่นี่ได้
แม่นี่ เขามันเป็น ควายเก่าของผู้เฒ่าครับเขาเอามาแตะบ้านเสี่ยง
โอ้ เป็นแม่คอกแม่หลักเก่าวางสิ
ครับเพิ่นเลี้ยงบ่ไหวเพิ่นเลยมาถามขายให้
โอ้แต่ทางเขาก็งามนะครับพี่น้องครับ ได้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 เอ้า คือส่งอันนี้แต่ส่งไข่แต่บนเพิ่นมีลูกทีนี่
มีครับมีได้ ห้าหกเดือนครับ
โอ้ยพี่น้องไอ้เบิ่ง ขนาดลูกน้อยอันนี้เศร้านมไปเนาะ
บ่ครับ
เมียก็ติดลูกอีกแล้ว
แม่น
ยากครับบ่ถึงเจ้าของเฮ็ดงานเจ้าของนี่
ยากอยู่ครับ
ยากอยู่แม่นบ่
ครับ มันก็หลายอย่างนะครับ มันก็แพร่มาเรื่อยๆมันก็เลยหลายมันก็เลยเป็นยากกว่าเก่า
คิดว่าได้ได้ผลเร็วบ่เลี้ยงควายเนี่ยแพ้ดีบ่
ได้ครับ ได้ดีครับแพร่ดี
สิ่งที่เขารออยู่ก็คือร้อยเพิ่นเป็นราคาเท่านั้นเนาะ
ว่า แม่นครับคันคันได้ราคาก็คือขายคือเก่าแหละครับ ขายแล้วเราก็หาซุมใหม่มาเลี้ยง ว่าแต่มันได้ราคาดีครับ
ตั้งแต่กี้ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยแต่ กี้เคยเลี้ยงบ่
เคยคือกันครับแต่กี้เขาเจ้า เลี้ยงงัวงัวกับควาย เจ็ดสิบแปดสิบตัวพู้นล่ะครับซุมพ่อตู้ซุมหยังนะครับ
โอ้
มันเพิ่นตายแล้วก็เลยขายหมด บัดนี้ก็เลยคิดอยากเลี้ยงอีก
ตัวใดก็เฮาว่าบางยานี่นี่บ่
อันนี้อันนี้บ่ทันผสมครับนั่นลูกลูกเขา ลูกเพชรภูธร ลูกตัวผู้
แสดงว่ามีแต่สายสายดีๆใหญ่ๆนะครับพี่น้องครับ เราทับไว้เราผสมไว้ แม่นี่ที่มาเป็นจังไดเนี่ยแม่นี่นะ
แม่นี่เขา เขาอยากได้ควายควายควายเพชรอุดรล่ะเขาเอาตัวนี้มาเปลี่ยนตัวนี้สูงร้อยสี่สิบสาม
ร้อยสี่สิบสาม
ครับ คุณอันนั้นลูกตัวแรกเขาอยู่ อันนี้น้องเขา
เราเพิ่นเป็นสายใดครับเนี่ย
เขาว่ามันก็ เขามาเขาก็ว่าสายเพชรอุดรล่ะครับ
แต่ว่าเขากับบ่เห็นใบเห็นหยังวันต่อ
แม่นครับมีแต่ใบลูกมัน
โอ้ใบลูกมี
มีมีทั้งสองใบเลยครับ กับโตใหญ่เขาอยู่พุ่น
อืม ก็ถือว่าคอกนี่ก็เฮ็ดแบบเปิดน้อยบอมเนาะ
ครับ
สำบายสำบายนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่ง
นี่ลูกสาวช้างอุดร
โอ้ตัวนี้ลูกช้างอุดร คือว่ามีอยู่ในบ้านอีก
มีมีตัวผู้สองตัวครับลูกผู้พญาตัวหนึ่ง กับลูกกับเผือกตัวหนึ่ง เผือกลูกแก้วฟ้า
เอ่อทั้งหมดทั้งมวลนี่ เฮามีหลอดมีใบเสื้อหมดแม่นบ่คันพี่น้องอยากแบ่งนี่
มีมีครับมีมีหมดทุกตัวบ่มีสองตัวบ่มีแค่สองตัวนั่นครับตัวที่เขาผสมมาให้
มายืนเทียบเพิ่นกันน่ะเพิ่นสูงหลายปานใดแม่นี่
สูงสามสิบห้าร้อยสามสิบห้าครับ
ร้อยสามสิบห้า ไอ้บอมสูงเท่าใด
ร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ
อันนี้ร้อยสามสิบห้า ที่ไปที่มาเพิ่นเป็นไดนี่
นี่ก็ลูกเพชรอุดรนี่กันครับ สายเพชรอุดร
สายเพชรอุดรในท้องนี่ก็แน่นอนล่ะ
ครับ ในท้องนี่ ลูกชายของผู้พญา
จักเดือนเลย
ตัวนี้พวกลูกเขาหัวก็ออกก็สิอยู่ประมาณสองสามเดือนนี่นะครับในท้องเพราะว่าเขาอ่างใหญ่ ขาใหญ่
อ่างใหญ่อ่างลึกนะครับพี่น้องครับ
ยาว
แสดงว่าเฮาเอาเมียมานี่ เฮาสิบีดลูกเอาแม่นบ่
แม่นครับมันมีเอี่ย ลูกตัวหนึ่งนั่นเอี่ยเอี่ยของตัวน้อยครับมันเป็นลูกบิ๊กอุทัยครับสูงสูงสูงกว่าแม่แล้วได้ปีหนึ่งปีกว่า ปีสองสามเดือนครับ พอมันออกมาเดือนกว่ามันก็ผสมเลยไหมครับเพราะมันมีตัวผู้อยู่นี่
ไอ้บอมฝากกับพี่น้องเนี่ยมันเป็นตะเลี้ยงบ่เลี้ยงควายนี่เอา
มันก็เป็นตาเลี้ยงครับมันก็หูมันก็บ่ยากที่ครับ
มัน แพร่ง่ายบ่
แพร่ง่ายครับปีปีละลูกก็มีครับมันต้องโตเพราะว่า คันเรามีควายผู้มันก็มันก็ออกเร็ว
ปัญหาเรื่องอัน เท้าปากอีหยังจังซี่เฮาพ้อจักเทื่อบ่
บ่ครับของผมบ่เป็นจักโตเดะครับ
อ๋อก็คือเฮาเว้ากันปัญหาใหญ่ๆที่เฮาเจอตอนนี้ก็คือ ราคา
แม่นครับแต่ว่าเราเลี้ยงไปเดี๋ยวมันก็ขึ้นให้เราเองดอกครับเขาบ่มีควายส่ง
นั่น มันของจังซี่หนึ่งอยู่กับการปั่นก็มีเนาะ
แม่นครับ
ปั่นว่าเป็นจังซั่นเป็นจังซี่
ว่าเดี๋ยวมันก็ขึ้นให้เราครับ อดเอาบ่โดนดอก มันก็เลี้ยงง่าย มันก็แพร่ให้เราเราก็ มันแพร่มันหลายเราก็ขาย
ที่สำคัญคือเฮาต้องมัก
แม่นครับเราต้องอยู่กับมัน
ต้องมีใจรัก บัดนี้คันแม่นว่าพี่น้องอยากมาแบ่งมาปันเอา ฟาร์มอีหยังก่อฟาร์มเฮาซื้อฟาร์มหยังก่อ
ชัยอุทุมพร
ชัยอุทุมพรบ้าน
บ้านหนองหญ้าลังกา ตำบลพะงูอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีครับ
อยู่ติดข้างทางถนนเส้นนี้มันสิไปไสกว่า
ทางนี้มันสิลัดไปไชยวานครับ
เอ่อก่อนก่อนเข้าไชยวานจักกิโล
เขา ประมาณสิบโลนี่ครับมันเป็นทางลัด ทางลัดมาครับ
ทางลัดเข้าบ้านจีดวาจั่งสิบ่
ทางทางลัดเขาพะงูทางพะงูลัดไปไชยวานครับ
อ๋อ นี่ครับสำหรับพี่น้องที่อยากมาแบ่งมาปันคันแม่นว่าพี่น้องมาถาม เทิงน้อยเทิงใหญ่นี่เฮาสิมีแบ่งมีปันเพิ่นบ่
มีคือเก่าครับกัน มาเบิ่งกันซะก่อนมาเว้ากันซะก่อนครับ
ถูกใจถูกราคา
ถูกใจถูกเว้าถูกใจถูกราคาก็แบ่งคือเก่าล่ะครับ
การราคาเกษตรกรจับต้องได้นี่ล่ะเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเฮาก็เป็นผู้ซื้อมาเลี้ยงก่อน
แม่นครับ
ก็
คันเพิ่นอยากเลี้ยงก็ให้คือเก่าล่ะครับแบ่งคือเก่า
โอ้ยเบิ่งพี่น้องครับก็บ่แม่นผ่านขี้ไล่เพราะว่า เพิ่นมี หลักฐาน ทุกตัววางสิบ่
ครับ
มีใบให้เบิ่งซุตัววันเถาะ
มีครับมีใบใบลูก มีหมดทุกโต
อยากได้ลูกกับแม่อยากได้แบบ
แต่ลูกก็
อ่า สองตัวสามหัวใจจังซี่ก็มี
ครับมีหมด
เอาพี่น้องมัน
มาเบิ่งเอาครับ
มันหลายอยู่เด้แต่ว่ามัน มันก็แยกกันหาลังมองก็เอาไปไว้ในบ้านก็มีนะครับ
แม่นครับอยู่ในบ้านสาม
ตัวใหญ่ เอาไปไว้ในบ้านก็มี
สองโตสามโต
ไอ้บอมครับฝากเบอร์โทรกับพี่น้องเขาจักหน่อยเนี่ย
ศูนย์เก้าสามหนึ่งเก้าห้าห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งครับ
ศูนย์เก้าสาม
หนึ่งเก้าห้า
หนึ่งเก้าห้า
ห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ครับ
ชัยอุทุมพรฟาร์มนะครับบ้านหนองหยางกาตำบลพังงูอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีพี่น้องครับสนจิตสนใจแวะมาเยี่ยมยามมาเบิ่งกันเอามักไผมักมันอยู่เด้แนวมูนี่เนาะ
ครับ ครับ
นะครับผมคันแม่นถือตาราคาถือใจโว้กันได้กะแบ่งปันกันไป
แม่นครับ
นะครับเอาพี่น้องครับขอบคุณที่พี่น้องเข้ามาติดตามรับชมกันนะครับคลิปหน้าสิไปทางใดกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะฮะสิบ่ได้พลาด เรื่องเล่าของ พี่น้องเกษตรกรเฮาทุกแขนงทุกสาขาทางช่อง อินเตอร์ฟาร์ม ทีวี มื้อนี้ต้องขอบคุณในบอมที่ให้ข้อมูลนะครับลาพี่น้องน้องกันในบอมครับขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ
ครับ